สวัสดีครับนักกอล์ฟทุกท่านครับผมโปรโอเล่นวพลสรศักดิ์ สำหรับนักกอล์ฟนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อมือนะครับในตอนขึ้น backswing นะครับซึ่งส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างพลังนะครับเพื่อที่จะส่งพลังในตอน downswing ได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยยังทำให้เรามีมุมเข้าปะทะนะครับที่ ชันมากๆนะครับทำให้ลูกพุ่งออกไปต่ำนะครับทำให้เราเสียระยะและที่สำคัญนะครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับตีหลังลูกบ่อยๆก็ได้นะครับส่วนวิธีการฝึกนะครับจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับนักกอล์ฟนะครับที่มุมข้อมือไม่ทำงานในตอนที่ backswing นะครับลักษณะของมุมข้อมือไม่ทำงานในตอน backswing ทำให้เราไม่สามารถสร้าง นะครับพลังเพื่อที่จะส่งพลังในตอน downswing ได้จะมีลักษณะแบบนี้ครับ นะครับสมมุติเราเราจับไม้กอล์ฟเรียบร้อยนะครับเราขึ้นไปนะครับปึ๊บ นะครับมุมข้อมือนะครับของเราไม่ทำงานลักษณะของหน้าไม้นะครับก็จะมีอาการปิดมากนะครับแล้วมุมข้อมือของเราเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในลักษณะ ค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับคือไม่มีการนะครับที่จะ flexible นะครับหรือว่ามีอาการที่ cocking ได้นะครับ rotation ได้นะครับข้อมือเราจะทื่อๆแบบนี้นะครับทำให้ตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะสร้างนะครับพลังได้ นะครับในลักษณะนี้และที่สำคัญนะครับยังทำให้เวลาเราเข้าปะทะลูกนะครับจะทำให้มุมนะครับ นะครับลูกพุ่งออกไปในมุมต่ำเพราะว่าหน้าไม้เราปิด นะครับอ่าลองดูด้านข้างนิดนึงนะครับเวลาเรา set up นะครับมุมข้อมือไม่ทำงานครับเราก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับมุมข้อมือแล้วก็มุมหน้าไม้ก็จะคว่ำๆแบบนี้ครับ นะครับจะสาเหตุเหล่านี้นะครับจะเกิดกับนักกอล์ฟมือใหม่นะครับ นะครับแทนที่มุมข้อมือเราจะนะครับมีการ rotation นะครับมีการ cock แบบนี้ครับ หน้าไม้ก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ของเรานะครับมุมข้อมือไม่ทำงานก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับซึ่งจะทำให้เวลาเราลงไปเนี่ยนะครับสังเกตว่าหน้าไม้นะครับจะมีลักษณะที่คว่ำลงแบบนี้ครับ ลูกก็จะพุ่งออกไปต่ำ นะครับและบางครั้งในมุมข้อมือไม่ทำงานทำให้มุมเข้าเรานะครับไม่ดีพอมุมเข้าเราไม่ดีเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะทำให้เราตีนะครับลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มุมเข้าไม่ดีนะครับมันก็จะหลังลูกนั่นเอง นะครับอันนี้คือสาเหตุสำคัญทีนี้นะครับวิธีการฝึกนะครับเราจะทำยังไง นะครับการฝึกของเรานะครับให้เราลองใช้มือเปล่าก่อนนะครับง่ายๆเลยนะครับให้เราใช้มือเปล่านะครับสมมุติเราเป็นคนถนัดขวานะครับให้ใช้มือขวาก่อนนะครับมือซ้ายนะครับเอาไว้ข้างหลังเรานะครับ set up นะครับทำท่า set up แบบนี้ครับแล้วเราลองครับ backswing ขึ้นไปโดยใช้มือเปล่านะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าอย่างเงี้ยคือข้อมือไม่ทำงาน วิธีการทำให้ข้อมือทำงานคือให้เราหงายนะครับ นะครับอันนี้คือหน้ามืออันนี้คือหลังมือนะครับหงายหน้ามือนะครับออกไปข้างนอกนะครับสำหรับคนที่ไม่ข้อมือไม่ทำงานเนี่ยหน้ามือจะชี้ลงพื้นนะครับให้เราหงายหน้ามือไปข้างนอกแบบนี้ครับ เห็นไหมครับหน้าหน้ามือของผมเนี่ยจะชี้ไปหาท่านผู้ชมแล้วนะครับ เนี่ยครับให้ฝึกหงายอย่างนี้ครับ ฝึกหงายอย่างนี้ครับแล้วก็พยายามนะครับจับ feeling ให้ได้ครับฝึกหงาย ฝึกหงายอย่างนี้ครับ อ่าพอมือขวาได้แล้วนะครับมือซ้ายบ้างนะครับมือขวาก็เราไปไขว้หลังไว้ ปึ๊บกลับกันใช่ไหมครับถ้าเป็นมือซ้ายนะครับเราจะต้องให้หลังมือเรา ชี้ออกข้างนอกนะครับหรือชี้ไปหาท่านผู้ชมแทนที่หลังมือเราจะชี้ลงพื้น นะครับ ไขว้หลัง อันนี้ชี้ลงพื้นไม่ถูกนะให้ชี้ข้างนอกนี้ อ่าเราก็ทำบ้างครับทำไปอย่างนี้ครับ ครับแล้วก็พยายามจับ feeling ไว้ จากนั้นพอเราทำนี้ได้แล้วปุ๊บเราก็มาจับไม้ครับ อ่าแล้วก็ใช้ feeling เดิมครับ อ่าเห็นไหมครับหลังมือชี้หาท่านผู้ชมแล้ว นะครับมือหลังหลังมือชี้แล้วปุ๊บ นะครับมือขวานะครับผมก็จะชี้ ไปหาท่านผู้ชมแล้วแทนที่จะคว่ำลงนะครับหน้าไม้เราก็จะดีขึ้นแล้วครับ นะครับอ่า แบบนี้ครับหน้าไม้เราก็จะดีขึ้นแล้ว แทนที่จะคว่ำลงนี้ใช่ไหมครับอ่าดูด้านข้างบ้างครับ เหมือนเดิมครับ อ่ามือมือขวาก่อนนะครับ ฟึบให้มาอย่างนี้ครับ ให้มาแบบนี้ ให้มาแบบนี้ มือซ้ายบ้างครับ มือขวาไขว้หลังให้มาแบบนี้ ครับให้มาแบบนี้ครับชี้ไปทางนู้นครับ อ่าพอได้เสร็จปุ๊บก็สองมือครับ เห็นไหมครับ หน้าไม้เราก็จะมี นะครับ การ rotation แล้วนะครับก็จะไม่เหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็จะถูกเปลี่ยนไปแบบนี้แล้ว นะครับก็จะทำให้ข้อมือของเราเนี่ยนะครับเริ่มนะครับที่จะมีการทำงานที่ดีขึ้นนะครับเป็นการฝึก training กล้ามเนื้อของเรานะครับพอทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราตีลงมาเนี่ยครับมุมเข้าปะทะของเราก็จะดีขึ้นนะครับ มุมเข้าปะทะของเราก็จะดีขึ้นนะครับลูกก็จะลอยขึ้น นะครับหน้าไม้มันไม่คว่ำลงแบบนี้ครับหน้าไม้ก็จะกลับมาสู่ในตำแหน่ง เดิมนะครับแบบนี้นะครับลูกก็จะลอยก็จะได้ทำให้เราได้ระยะมากขึ้น นะครับอันนี้ให้นักกอล์ฟลองไปฝึกดูนะครับมันไม่ยากนะครับลองฝึกที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็พยายามใช้ feeling จับก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาจับไม้ตี นะครับ ฝึกแบบนี้ได้นะครับนักกอล์ฟจะตีได้ระยะมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่า Impact นะครับโดนลูกเนี่ยได้เนื้อเนื้อแล้วก็ได้ feeling ที่นุ่มนวลมากขึ้นนะครับลองฝึกกันดูครับ หากท่านนักกอล์ฟนะครับชอบคลิปนะครับสาระความรู้ กีฬากอล์ฟแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม คลิปใหม่ๆของเรานะครับ